เรียบร้อย <laughs> ตกไหมตกไหมตกไหมตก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 
ตกไหม มาย้ายเซิร์ฟ
ตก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 ไหมตกครับแต่ละคนแต่ละคน
ใครซื้อเพิ่มเวลา
สภาพของแต่ละคน
ดูมีความสุขมากเพราะว่าพี่ใช้สัญลักษณ์การกระโดดเอาไว้
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่ช่องบาร์พีครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Tower of Hell ครับวันนี้ ผมกับน้องผมนะครับจะมาป่วนคนในการซื้อสิ่งที่เรียกว่า Bunny Hoop นะครับ <laughs> ซึ่งราคาอยู่ที่สิบโลนะครับ
คือพี่มี Robux แล้ว
โอเคครับซึ่งน้องผมเขาจะซื้อป่วนเองนะครับซึ่งหลักการที่เราจะใช้กันนะครับก็คือ ไข่ขึ้นไปเกือบถึงนะครับเกือบถึงเส้นชัยไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่าใช่กล้องมันไม่เห็นยอด
ใครใจถึง
เยี่ยม แป๊บนึงนะผมขอขยับขยับหน้าจอโอเคอย่างนี้ก็ได้นะได้ไหม หรือไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรโอเคอย่างนี้ อ่ะอย่างนี้ครับผมทุกคน ก็คือถ้าเกิดว่าเช่นไอตัวเนี้ยมันจะขึ้นไปถึงแล้ว เราจะซื้อ bunny hop ตัดหน้านะทุกคน เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยใช่ไหมทุกคน
แล้วพี่ก็จะย้ายเซิร์ฟหนี
โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวเรานะครับ เดี๋ยวพอเราทำเสร็จปุ๊บนะครับเราจะย้ายเซิร์ฟหนี มั้ง
เดี๋ยวโดนแบน
ไม่ก็ไม่มันไม่โดน report ก็นะเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เรา เจอ ตอนที่เราเจอผู้ต้องเหตุนะครับผมที่จะต้องโดนชดใช้นะไปนะผมจะ
ก็
ซื้อทันทีนะ
ข้าวไม่พอย่างข้าวเหนียวนี่แหละทั้งนั้นอ่ะ
มีไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วทุกคนไกลแล้วทุกคนไกลแล้วทุกคน พีทเตรียมอัดเนาะเตรียมอัดเนาะเตรียมอัด โอเคเฮ้ยพีทซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย เรียบร้อย bunny hop เรียบร้อย ตกไหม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 
ตกไว้ตกไว้ตกไว้
ตกไหม ตกไหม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 
ตก
ตกเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยตกแล้ว
อย่าปล่อยติดโรบัสฉัน อย่าโรบัสข้า
โอเค
ยังอยู่
โอเคเดี๋ยวพี่ซื้อไอ้นี่ด้วย
เอากด เอฟห้า
เดี๋ยวผมซื้อเพิ่มเวลา extend time เออ
ลูกใครจับให้กด มาได้ละอาทิตย์ละ
โอ้โห
ฮึบมา เรียบร้อย
โอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟย้ายเซิร์ฟดีกว่าครับดูดู โอเคครับทุกคนผมเห็นคนนั้นครับแม่สาวคนนั้นนะครับเขากำลังขึ้นไปถึงนะครับเราจากหลังจากนั้นนะครับผมจะซื้อตัวนี้ครับ เรียบร้อย <laughs> ตกไหมตกไหมตกไหมตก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 
ตกไหม มาย้ายเซิร์ฟ
ตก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 ไหมตกครับแต่ละคนแต่ละคน
ใครซื้อเพิ่มเวลา
สภาพของแต่ละคน
ดูมีความสุขมากเพราะว่าพี่ใช้สัญลักษณ์การกระโดดเอาไว้ทำแบบนั้น กระโดดคือ
โอ้ตก ตก ตกกันหมดเลย
กระโดดคนนี้คือสวัสดี
โอ้ ผมออกเซิร์ฟก่อน <laughs> report <laughs> ออกเซิร์ฟก่อนละ
ไปตากเอซะอีหน้าดำ
ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ